โอเค ครับครับ
ใคร
ต้นเล็ก
เออเฮ้ยเอาละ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  เอาละ โอ้ย แบดด้วย
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่
หลบหลบพี่ต้นหลบเลยผมจะยก
โอ้ย
โดน โอ้โหโอ้แรงเยอะจังวะ อ๋อวิ่งนึกว่าช่อนน่ะ นึกว่าช่อนมันดูดมันช่อนเลยจุ๊บ
จุ๊บเลยมันไม่ทับเลย
เออมันดูดมันช่อนเลย นึกว่าช่อนที่แรก ปุ๊บลงไปนิ่มๆเลย
มันตามมาจากไหนวะ โอ้ตกใส่หัวปลาอีกเฮ้ย
โอ้โหแน่นเปียกเลยปลดไม่ได้
ไหม
ตั้มปลดหน่อย
ตกใส่หัวพอดี เฮ้ย
ขอคมจัด โอ้โหโอ้โห
ไม่ขยับแล้ว
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวใส่ปลานี่ก่อน เก็บก่อน
เฮ้ยมีตัว
กัดนิ่มๆครับกัดนิ่มๆวัดไซส์ไหมพี่
มาเลย
ไม่สีไม่วัดดอกสีมากละ 4-5ได้อยู่ กัดนิ่มๆกัดนิ่มๆ นั่นไงอุ้ย สงสัยก่อน ไม่ มันแล้วทีนี้ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ ช่อนเล็กช่อนป๊อก <laughs> โอ้โหเต็มปากเลยพี่ เต็มปากครับผม ตัวซ้ำอย่างนี้ก็กัดเหงียไป แมวครับตัวนี้เล็ก คัดไซส์ เดี๋ยว